พี่จะให้น้ำเริ่มงานวันนี้เลยนะ
น้ำไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะว่าน้ำจะทำแบบที่พี่เอกบอกได้หรือเปล่า
ได้สิ มีพวกเราคอยช่วยอยู่ตั้งหลายคน ไม่ต้องห่วงนะ
พี่มั่นใจในตัวน้ำนะ เป็นถึงลูกศิษย์ลุงเสริมบุญขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับจ่าพนมอยู่นี่ทั้งคน มีอะไรเนี่ยจ่าพนมช่วยได้
จ้า เห็นว่าดีสามไม่ได้นะแซวเลยนะเราน่ะ
นิดนึงครับหมวด ใช่ไหมคะ
น้ำต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะน้ำจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
สู้ๆนะ
มิว
ที่ฉันลงทุนขนาดเนี้ย ก็เพราะฉันอยากจะเข้าใกล้พี่กรณ์หรอกนะ ไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลาย น้ำพร้อมค่ะ เป้าหมายมาแล้ว ว้ายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อะไรอ่ะไปดูสิ
ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊
คุณครับ
ย
เป็นอะไรไหมครับ
โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ
แน่ใจนะครับว่าไม่เป็นอะไรครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ระวังครับระวังครับ
โอ๊ย
อึ๊บอึ๊บไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอครับ
ค่ะแต่ แต่กระเป๋าสิคะ
เออผมว่าอย่าเพิ่งห่วงกระเป๋าเลยนะครับห่วงตัวเองก่อนนะครับ เออ คุณมาทำอะไรแถวนี้ครับ
คือ น้ำมาหางานทำอะค่ะ ได้ยินว่าบริษัทนี้กำลังรับสมัครนางแบบอะค่ะ
แหม่ งั้นโชคดีมากเลยนะครับ ผมทอมครับผมเป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้ครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ว่าแต่ คุณชื่ออะไรครับ
หนูชื่อน้ำค่ะ
คุณน้ำเอ่อสนใจจะเป็นนางแบบที่บริษัทเราไหมครับ
สนสิคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณน้ำรู้จัก หุ้นส่วนคนสำคัญของผม ดีไหมครับ
ได้ค่ะ
งั้นตามมาเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แผนสำเร็จแล้วนะคะ
อย่าทำให้ฉันเสียใจ ช่วยเข้าใจฉันวันที่ฉันน้อยใจ วันที่ไม่มีเหตุผลก็ขอให้ยอมให้เธอ ให้ได้อยู่ข้างๆฉัน